สวัสดีครับรายการครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษนะครับ มาดูแฮชแท็ก อันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับตอนนี้ 14:08 น.ครับอังคารที่1กันยายน2563ครับ ก็ แฮชแท็กหยุดคุกคามประชาชนครับ นักศึกษา แกนนำนักศึกษานะครับเป็นข่าวด่วนครับ Twitter ของอาจารย์ประจักษ์ก้องนะครับ ข่าวด่วนแกนนำนักศึกษาจุฑาทิพย์ ศิริขันธ์ประธานสนท นักศึกษาศิลปศาสตร์ธรรมศาสตร์ถูกจับกุมโดยเจ้าหน้าที่จากบริเวณหน้าหอพัก บางขุนนนท์นะครับคาดจะนำตัวไปสน.สำราญราษฎร์บ่ายนี้ครับ รีทวิตไป 8,000 นะครับเพียง1ชั่วโมงที่แล้วนะครับ นี่ นึกว่าจะจับก่อนวันหยุดยาวขยันจับจัง ไทยภักดีไม่โดนจับบ้างสักคนอ้าวโอเคไปดูต่อนะครับ คุณฟอร์ดครับ เยาวชนปลดแอกกันครับเอาอีกแล้ว อัวจุฑาทิพย์โดนจับเนื่องจากชุมนุมเยาวชนปลดแอก18กรกฎาคมที่ผ่านมาครับหมายจับนี้นะฮะ น้องพนุษยาอัวโดนจับแล้วไปเจอกันสำราญราษฎร์ตอนนี้เลยค่ะ นี่ครับอันนี้คุณสุนัยครับ คุณสุนัยเอาใหม่ คุณสุนัยผาสุข อัวจุฑาทิพย์ ศิริขันธ์ประธานสหภาพนิสิตนักศึกษา แห่งประเทศไทยถูกจับข้อหาม.116 ครับ
นูญหรือไม่ใช่เพื่อแสดงความคิดเห็นหรือติชมโดยสุจริตเดี๋ยวคุณลงมาข้างล่างก่อนดีกว่า
ทำไมอะคะ
ไปยืนข้างล่างดีกว่าจะได้ถ่ายชัดๆมาอยู่ในรถมันไม่ชัด
โอ้ย
หายออก
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ดึงขึ้นแล้วหรอ นี่นะ นี่นะถ่ายนะ หรือติชมโดยสุจริตเพื่อให้เกิดความปั่นป่วนและกระด้างกระเดื่องในหมู่ประชาชนถึงขนาดที่จะก่อความไม่สงบขึ้นในราชอาณาจักรเพื่อให้ประชาชนล่วงละเมิดกฎหมายแผ่นดินร่วมกันมั่วสุม
ครับนี่เป็นคลิปนะครับเป็นคลิป เป็นคลิปจาก ของคุณจุฑาทิพย์เองไลฟ์เองเลยฮะ คุณชัยบอกว่าไลฟ์สดนาที ตำรวจสกัดรถแท็กซี่จับน้องอัว จุฑาทิพย์ ศิริขันธ์ประธานสทข้อหามาตรา116กรณีปราศัย เวที เยาวชนปลดแอกคุมตัวไปสน.สำราญราษฎร์ทนายกำลังตามไปครับ อ๋ออันนี้เราดูแล้วนะครับ เหมือนกันครับเหมือนกันดูตรงนี้หน่อย free use ครับ ด่วนจุฑาทิพย์ ศิริขันธ์ประธานสหพันธ์นักเรียนนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทยถูกหมาย จับคุมตัวจาก ถูกควบคุมตัวจากหมายจับการชุมนุมครับ โอ้อันนี้แบบยาวเลยนี่ฮะ
ผมร้อยตำรวจเอกณัฐเดชอยู่นุชนะครับสารวัตรกองกกวิเคราะห์ข่าวและเครื่องมือพิเศษบกสสบชน
ค่ะ ค่ะ
นะครับช่วยรายการสารวัตรกองกับการ2บกสสบชน ไม่ต้องถ่ายก็ได้ครับไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรค่ะอยากถ่าย
งั้นขออนุญาตบัตรประชาชนนิดนึง
เดี๋ยวขอ อนุญาตมอบหนังสือให้ค่ะไม่หนูจะมอบหนังสือให้ก่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรขออนุญาตบัตรประชาชนนิดนึงครับผมไปถ่ายชัดๆมันอยู่ในรถมันไม่ชัด
โอ้ย
หาอย่าง
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ขึ้นรถเลย นี่นะ นี่นะนะครับ ถือเป็นชมโดยสื่อเพื่อให้เกิดความปั่นป่วนและกระด้างกระเดื่องในหมู่ประชาชนถึงขนาดที่จะก่อความไม่ รถหลวงไม่มีครับมีรถส่วนตัวของที่เจ้าที่สืบครับผม
ทำไมอะคะ อ้าวก็คือไม่มีรถหลวงเหรอคะ
ถ้าไม่ไปรถหลวงไปแท็กซี่ก็ได้ครับอาจจะไปรถอะไร
ไปแท็กซี่แล้วกัน
ไปแท็กซี่ก็ได้ เขาจะไปแท็กซี่พี่เขาสมัครใจไปแท็กซี่
คะ
แท็กซี่ก็ได้ครับ
ไม่เราไปแท็กซี่
ตาม
ไม่มีตังค์อ่ะไม่ได้เอาตังค์มาเมื่อกี้ตัดบัตรอ่ะ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวตำรวจจ่ายเอง ไม่เป็นไรเดี๋ยวตำรวจจ่ายให้
แป๊บนึงนะคะหาตังค์ก่อนไม่มีตังค์ ไม่คือต้องไปก็คือหนูไปคนเดียวไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้ครับเดี๋ยวตำรวจต้องนั่งไปด้วยครับ
อ้าว
ไปแล้วเชิญ
จับเด็กอย่างนี้เลยเอา อานนท์นำพาครับท่านอานนท์นำพาโอ้แกนนำ โดนจับตามหมายจับตอนนี้ควบคุมตัวที่สน.สำราญราษฎร์ครับ ดูแบบล่าสุดเลยดีกว่านะครับกับทางประชาชน คุณคนนี้บอกว่า รู้สึกว่าใช้กฎหมายสิ้นเปลืองจังนะ ทำไมข่าวลุงสวมเสื้อแดงถูกตีถึงเงียบจัง นี่ครับ นี่ฮะน้องคนนี้ แล้วก็บอกว่า ใส่เสื้อสกรีน FUCK ประยุทธ์ if you like ประยุทธ์ FUCK you too แล้วพกหนังสือ Common Sense กับมาร์คไปให้เจ้าที่ตำรวจฟัง แล้วตัวคนเดียวด้วยนะ โคตรแก่งนะฮะ บอกว่าทานโทษนะจับบนแท็กซี่ ขณะแท็กซี่กำลังวิ่งบนถนน แล้วอัวกำลังจะไปเรียนด้วยคือตามแบบคุกคามสุดๆเลยนะตำรวจ นี่ฮะคนดูไป 4,900 รีทวิตไป 900 นะครับแฟนรายการ อันนี้ อันนี้ถึงสน.สำราญราษฎร์แล้วครับอันนี้นี่เป็นใครสสหรือเปล่าคณะก้าวหน้าครับคณะก้าวหน้า ไปช่วยประกันตัวนะครับ หมดคำพูด นี้ส่งไปภาษาอังกฤษด้วยนะครับคุณสุนัย Breaking Youth Leader จุฑาทิพย์ ศิริขันธ์ Chairperson of Student Union of Thailand was arrested on sedition charge for speak on stage at democracy pro democracy free youth rally could face up to year prison term ก็คือ คุก7 ปีครับถ้าโดน โอ้โห คุกคามประชาชน นี่ฮะอันนี้บอกสุดยอดตำรวจไทย จับกัน <laughs> ปาดรถจับเลยอ่ะ โอเคครับแฟนรายการครับแฟนขอบคุณมาก ที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษอัปเดตนะครับ Hashtag หยุดคุกคามประชาชนตอนนี้ ขึ้นอันดับหนึ่งเลยครับตอนนี้ ขึ้นอันดับหนึ่งตอนนี้นะครับ แต่ก็ลองไล่ไปเรื่อยๆนะดูวิดีโอหน่อยฮะ นี่ฮะตำรวจที่ไปจับดูรูปภาพหน่อยครับ นี่ฮะข่าวสดเดี๋ยวนี้เลย33 นาทีที่แล้วฮะ รัฐคงยังไม่หยุดคุกคามประชาชนนะครับ ด่วนอุ้มจุฑาทิพย์แกนนำ ประชาชนปลดแอกโดนรวบคารถแท็กซี่เนี่ยฮะ ขอรูปไปหน่อยดีกว่า อันนี้บอกว่านายสั่งหรือใครไม่รู้แต่ขอจำหน้าคุณไว้ก่อน หยุดคุกคามประชาชน ขอบคุณแฟนรายการที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษครับ สวัสดีครับ